วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติ
นี่คือฉากจบของกิจกรรม Catch me if you can ครับ ผมแอบได้ สิบเอ็ด วัน เรื่องมีอยู่ว่ามีนายทหารกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะเกษียณ และจริงผมซีเรียสนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาเรื่องสังคมผู้สูงอายุครับ คือคนกลุ่มนี้กังวลว่าเมื่อเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไรดี ซึ่งเป็นวิกฤตของวัยครับ เพียงแต่ว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่เป็นทหาร เขาจึงใช้โอกาสและวิกฤตของสังคมไทยในทางการเมือง เพื่อต่ออายุความเป็นคนหนุ่มสาวของเขา โดยการยึดอำนาจและยึดทีวีครับ ผมมารู้ว่าผมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในประกาศฉบับที่สามของคสช.ครับ ผมอยู่ในอันดับรายชื่อที่ หกสิบ คือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแฟนตาซีนะครับ ที่เราจะได้เห็นว่าชื่อของเรานั้นเนี่ยได้มีการเอ่ยในทีวี ทีวีรวมการเฉพาะกิจครับ หมายความว่าทีวีทุกช่องเนี่ยเขาจะพูดชื่อคุณนะครับ แล้วก็เขาขอให้เป็นการร้องขอนะครับ ขอให้มารายงานตัว จริงๆแล้วปกติเวลามีใครมาขอผมให้ทำอะไรนั้น ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยปฏิเสธครับนะครับ เผอิญตอนนั้นประการแรกเลย หนึ่ง ผมไม่ว่างนะครับ ประการที่สอง ผมไม่รู้จักว่าไอ้องค์กรที่ชื่อว่าคสช.นั้นเนี่ยมันเป็นองค์กรประเภทไหน เพราะว่าประเทศเราไม่เคยมีองค์กรนี้มาก่อนเลยครับ อยู่ดีมาเรียกผมไปรายงานตัวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไม่เข้าใจครับ ไม่สามารถเข้าใจได้นะครับ โอเค ต่อให้ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันมีผลบังคับใช้เมื่อคุณถูกเรียกชื่อในทีวี และถ้าคุณไม่ไป ในประกาศครั้งแรกนั้นเนี่ยการไม่ไปเนี่ยไม่มีความผิดนะครับ แต่หลังจากที่ผมไม่ไปปุ๊บเนี่ยเขาได้ออกประกาศอีกอีกฉบับหนึ่งเรียกผมไปแล้วก็บอกว่าถ้าผมไม่ไปผมมีความผิด นั่นจึงเป็นที่มาที่ผมได้รับโอกาสไปนอนที่ค่ายทหารเป็นครั้งที่สองในชีวิตและเป็นครั้งแรกที่เข้าสู่กระบวนการบนชั้นศาลทหาร นะครับ ผมจะเล่าเรื่องก่อนหน้านั้นนิดหน่อย นะครับตอนที่ผมหลบอยู่สิบเอ็ดวัน นะครับอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันนับไม่ได้ว่าเป็นการพักผ่อนนะครับ เพราะว่าผมนอนอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ยสิบเอ็ดวันโดยที่ผมไม่เคยก้าวย่างออกจากบ้านหลังนั้นเลยตั้งแต่ผมเดินเข้าไปและผมไม่รู้ว่าที่ที่ผมไปนั้นอยู่ที่ไหน เอาจริงๆผมไม่ทราบผมรู้แต่ว่าอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดชลบุรี เพื่อนผมคนหนึ่งเพิ่งจะเช่าบ้านอยู่ฮะเขาย้ายบ้าน นะครับได้ได้ทำงานที่บริษัทใหม่แล้วเขาได้ยินว่าผมกำลังหาที่พัก นะครับเลย offer ให้ผมนั้นเนี่ยไปพักได้หมายความว่าก็รู้จากในทีวีแล้วครับว่าทางทหารนั้นเรียกให้ผมไปรายงานตัวผมก็เลยไป บ้านพักหลังนั้นโดยมีเพื่อนคนหนึ่งขับรถไปส่งผมและผมไม่เคยออกมาเลย นะ ถึงทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับว่าทำไมคสช.จึงสามารถตามตัวผมได้ณบ้านหลังนั้น แต่มีข้อพิรุธอย่างหนึ่งที่ผมได้กระทำไว้ก็คือหลังจากที่ผมถูกควบคุมตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกกับผมว่าเขามาเฝ้าบ้านหลังนี้สองวันแล้ว แล้วเขามั่นใจว่าผมอยู่ในบ้านหลังนั้น ด้วยเหตุผลเพราะว่าตอนเช้าเพื่อนผมเนี่ยขับรถออกไปทำงานเนี่ยแต่ไอ้บ้านหลังเนี่ยมันเปิดแอร์ไม่หยุดเลยครับน้ำมันหยดครับเลยจับได้ว่ามีคนอาศัยอยู่นั้นแล้วสันนิษฐานว่าผมอยู่ในนั้น นะครับโอเควันหลังถ้าใครจะหลบหนีอย่าเปิดแอร์นะครับอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากผมนะครับให้ทนเปิดพัดลมอะไรก็แล้วทนไปนะครับเอาละ นะครับทีนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมก็คือว่า ผมได้เริ่มปฏิบัติการที่เรียกว่า Catch me if you can นะครับเป็นกิจกรรมในการที่จะแมวไล่จับหนูนะครับผมก็พยายามเป็นหนูวิ่งหนีไปวิ่งหนีกันมาวิ่งหนีไปมานะครับเพื่อใช้กิจกรรมตรงนี้เป็นวิธีการตอบโต้กับรัฐในเวลานั้นว่าจะเรียกว่ารัฐได้หรือเปล่าครับคือตอบโต้กับคณะรัฐประหารในเวลานั้นว่าผมไม่ยอมรับอำนาจ ยึดรัฐประหารของพวกเขา สิ่งที่เขาทำนะครับหนึ่ง เขาอายัดบัญชีผม นะครับการอายัดบัญชีผมเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับผมเป็นกรรมการอีกสี่มูลนิธิ นะครับและผมเป็นกรรมการหนึ่งในสาม ของผู้มีอำนาจ มีอำนาจในการลงนามในการเบิก เบิกเงินของของมูลนิธิเวลาทำธุรกรรมอะไรต่างๆปรากฏว่ามีมูลนิธิแห่งหนึ่งถูกอายัดบัญชีหมดมูลนิธิเลยเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในกรรมการผู้มีอำนาจเซ็นลงนามดังนั้นเนี่ยเงินที่ถูกอายัดบัญชีจึงไม่ใช่บัญชีผมเท่านั้นเป็นบัญชีของมูลนิธิอื่นด้วย หลังจากนั้นไม่นานนะครับ มีอีกมูลนิธิหนึ่งนะครับได้ทำการได้ทำการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่ามีมีมีเหตุอันควรบางประการในการที่จะไปแก้ไขระเบียบของมูลนิธินะครับปรากฏว่ามูลนิธิได้ส่งเรื่องไปถึงคณะสำนักงานเขตนะครับที่ดูแลเรื่องการเปลี่ยนระเบียบของมูลนิธิปรากฏว่าทางสำนักงานเขตไม่อนุมัติให้มีการแก้ไขระเบียบของมูลนิธิด้วยเหตุผลว่า มีชื่อนายสมบัติ บุญงามอนงค์ซึ่งเป็นบุคคลภัยความมั่นคงเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ พอผมรับทราบเรื่องนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของผมหลังจากนั้นนะครับมีโอกาสผมลาออกทุกมูลนิธิที่ผมเป็นกรรมการอยู่หมดสิ้นเลย ถึงแม้แต่ปัจจุบันนี้ผมยังไม่กล้าไปเป็นกรรมการมูลนิธิใดๆอีกเลยนี่เป็นผลพ่วงที่เกิดขึ้น นะครับเอาล่ะ หลังจากอายัดบัญชีแล้วสิ่งที่เขาทำต่อไปก็คือเขาพยายามจะหาตัวผมให้เจอเนื่องจากว่าผมไปแอบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่เปิดแอร์นะครับปรากฏว่า เขาพยายามจะหาข้อมูลครับว่าผมนั้นไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหนจึงไปหาลูกสาวผม เผื่อลูกสาวผมจะรู้ว่าผมนั้นอยู่ที่ไหนแต่ผมไม่ได้บอกลูกสาวว่าอยู่ที่ไหน นะครับ มีอยู่วันหนึ่งครับ ทหารได้ขับรถไปที่หน้าโรงเรียน ที่ลูกสาวผมเรียนอยู่ตอนเย็นก่อนที่จะเลิกเรียน ก็มีทางทางโรงเรียนก็ติดต่อมาที่ครอบครัวบอกว่า ตอนนี้มีรถทหารรออยู่ที่หน้าโรงเรียน นะครับขอให้ผู้ปกครองมารับ ลูกสาวผมออกไป นะครับพอผมทราบเรื่องนี้เสร็จก็ประสานงานให้เพื่อนฝูงที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ขับรถไปรับลูกสาวผม ออกมาจากโรงเรียนนะครับ แล้วผมก็โพสต์เรื่องนี้ลงไปในโซเชียลมีเดียว่าผมลูกสาวผมถูกคุกคาม ที่โรงเรียน นะครับมีสื่อมวลชนฉบับหนึ่งไปสอบถามทหารที่เชียงรายที่มีตำแหน่งในเวลานั้นถามว่าทหารไปดักรอลูกสาวผมอยู่ที่นั่นทำไม เขาอธิบายบอกว่าเขายอมรับว่าทหารได้ไปที่โรงเรียนแห่งนั้นจริง แต่มีวัตถุประสงค์ที่ดีครับเห็นว่าบิดาของเขาเนี่ยถูกอายัดบัญชีเกรงว่าจะมีปัญหาเรื่องทุนการศึกษาจึงจะจับขออนุญาตเชิญลูกสาวผมนั้นไปรับทุนการศึกษาในค่ายทหารครับ นี่มันเป็นเรื่องที่
เอาลูกแกอยู่เมืองนอก
คือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆครับสำหรับคำตอบนี้นะครับนะครับ โอเคนั่นก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นเอาล่ะผมอยู่ผมอยู่ที่บ้านผมแอบอยู่ที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งนั้นสิบเอ็ดวันครับหลังจากนั้นเขาก็มีตำรวจเข้ามาตำรวจและทหารครับเข้ามาควบคุมตัวผมนะครับแล้วก็ มัดตาผมแล้วก็พาผมขึ้นรถมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมพยายามจะถามเขาว่าเขาจะปิดตาผมทำไม นะครับก็เปิดคนที่เปิดตาให้ผมได้เนี่ยคือทหารนะครับผมไม่รู้เลยว่าผมไปที่ไหนแต่ผมขออนุญาตสดุดีนายตำรวจท่านหนึ่งครับ ในขณะที่ผมถูกจับกุมแล้วเนี่ยนายตำรวจท่านหนึ่งท่านนั้นบอกผมว่า เขาไม่ทราบว่าเขากำลังมาจับกุมใครเพราะกำลังตาม เฟซบุ๊ก ผมอยู่เหมือนกันคือตามในฐานะของคนแฟนคลับนะครับ ตามแฟนคลับอยู่แล้วเขาตกใจมากที่พบว่าคนที่เขามาจับนั้นเนี่ยคือผมเอง นะครับแล้วเขารู้สึกเสียใจนะครับเขาบอกผมว่าคุณสมบัติ คุณเก็บข้าวของที่จำเป็นเสื้อผ้าจำเป็นใส่กระเป๋าและจะต้องเดินทางออกจากบ้านหลังนั้นนะครับผมก็พยายามจะเก็บข้าวของและของที่ผมกังวลมากที่สุดเนี่ยคือโทรศัพท์มือถือครับ นะครับผมได้เอาโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยไปซ่อนไว้ที่ตู้เสื้อผ้า นะครับแอบไว้ผมไม่อยากให้เขาได้โทรศัพท์มือถือขณะที่คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยได้ปิดลงเรียบร้อยแล้วผมพิมพ์คำคำสุดท้ายว่าผมถูกจับแล้วแล้วผมก็ปิดคอมพิวเตอร์ลงมี password เรียบร้อยดังนั้นเวลาเขาเปิดเข้ามาเขาจะสามารถไม่สามารถเปิดคอมพิวเตอร์ผมได้แต่ผมต้องแอบเอาโทรศัพท์ไปซุกไว้ ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยมาค้นเขาก็เป็นธรรมดานะครับหลังจากจับกุมเสร็จเขาก็ค้นนู่นค้นนี่ค้นไปค้นมาครับไอ้โทรศัพท์ผมมันตกข้างหน้านี้เลยครับปุ๊ นะครับผมนี่ยืน stun เลยนะครับผมไม่รู้ทำยังไงมองมองมองหน้าจ้องตากันอยู่ เขาก็บอกผมว่า เขาเขาเขาบอกอย่างนี้นะเขาบอกคุณสมบัติเอาไปเก็บ ผมได้แอบเอาไปเก็บอีกทีหนึ่งครับ นะครับอันนี้เป็นความกรุณาอย่างมากนะผมบอกไว้ก่อนนะถ้าผมจำหน้ากับชื่อเขาไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นอย่ามาถามผมว่าเขาตำรวจคนนั้นเป็นใคร นะครับโอเคจบเรื่องตำรวจนะอันนี้ไม่จบสักทีเดียว ตำรวจคนนั้นถามผมว่ามีอะไรที่ผมกังวลบ้าง ผมบอกเขาว่าผมไม่แน่ใจว่าทหาร ซึ่งทหารมารออยู่แล้วนะครับจะรับลูกต่อจากตำรวจนะครับผมไม่แน่ใจว่าทหารเนี่ยจะพาผมไปที่ไหน ทำยังไง ผมจะมั่นใจว่าการถูกจับกุมผมในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นที่รับรู้ทางสาธารณะได้แล้วหมายความว่าจะไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่คนที่จับกุมผมเท่านั้นที่รู้ว่าผมถูกจับกุมแล้วไปไหน นายตำรวจคนนั้นบอกกับผมบอกว่าเขารับปาก เขาจะดูแลเรื่องนี้ให้ผมเขาจะขับรถตามผมไปจนถึงที่ที่ผมอยู่ นะครับ แล้วเขาก็ นะแล้วผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรละผมก็เดินทางมาถึง ถึงที่แห่งหนึ่งแล้วผมไม่ตอนแรกผมก็ไม่รู้ที่ไหนนะแต่ผมก็เดาว่าจะต้องเป็นค่ายทหารนะครับแล้วก็พามาในห้องแบบนึงผมบอกก่อนว่าเตียงที่เห็นกันอยู่นี่เป็นเตียงแบบที่ผมนอนจริงๆนะครับห้องที่อยู่นี่ถือว่าเป็นห้อง วี ไอ พี ครับ นะครับเพราะว่ามีแอร์ตัวนึงตั้งอยู่นะครับแอร์นี่ค่อนข้างใช้ได้แม้ว่าอาคารหลังนั้นจะเก่าแต่แอร์นี่ใช้ได้เลยนะครับเย็นดีมากเลยนะครับแต่ปัญหาของห้องนี้ก็คือว่าเขามีแอร์ที่เย็นแต่ไม่มีผ้าห่มครับ <laughs> ผมอยู่ที่นั่นเก้าวันครับอยู่ที่นั่นเก้าวันถ้านับกันจากวันนะไปถึงตอนกลางคืนใช่ไหมครับแล้วก็ไปปล่อยวันเช้าวันจริงๆไม่ได้ว่าปล่อยนะครับส่งตัวผมไปที่สถานีตำรวจไม่ใช่สถานีตำรวจเป็น เป็นกองบริการของสโมสร ทหารนะครับแต่ทั้งหมดเก้าวันทั้งทั้งที่กฎหมายมีอำนาจควบคุมผมเพียงแค่เจ็ดวัน เอาละผมจะพูดถึงบทสนทนาที่ผมเกิดขึ้นและผมเรียนรู้ในขณะที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในค่ายทหารโอเคครับ ในค่ายทหารถ้าคุณจะเห็นรูปนี้นะครับ มันเป็นภาพที่ผมขอให้ทางผู้จัดงานช่วยทำภาพนี้ให้ผมที นะครับผมอยู่ในที่ที่หนึ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตบอกว่าที่ตรงนั้นคือที่ไหน นะครับนอกจากไม่อนุญาตแล้วนะครับในห้องหลังนั้นเนี่ยจะมีหน้าต่างแบบนี้อยู่ และหน้าต่างเนี่ยมีกระดาษหนังสือพิมพ์ปิดอยู่ด้วยครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเป็นความหวังดีหรือเปล่าว่าป้องกันรังสี ยู วี ที่จะเข้ามากระทบกับที่ผมนอนอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับเขาไม่ต้องการให้ผมมองออกไปข้างนอกครับว่าข้างนอกมันมีอะไรอยู่หรือตรงนี้อยู่ที่ไหน นะครับในขณะที่ผมนั่งวันแรกที่ผมไปถึงนะครับมีนายทหารคนหนึ่งเขามาคุยกับผมว่าที่เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเป็นทหารพื้นที่แล้วไม่ใช่คนจับกุมผมแล้ว ก็ถามว่าคุณสมบัติ คุณต้องการอะไรพิเศษไหมในขณะที่คุณจะต้องอยู่ที่นี่นะครับผมก็เลยบอกว่าผมผมอยากจะได้หนังสืออ่าน เพราะผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยหมายความว่าผมไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงโดยที่ไม่มีอะไรทำเลยอยู่ในห้องหลังนั้นด้วยความกรุณาครับนายทหารท่านนั้นวันรุ่งขึ้นได้อ่านหนังสือมาให้ผมอ่านครับเป็นหนังสือธรรมะครับ นี่เป็นแต่จริงๆผมขอบคุณมากนะนี่แต่ว่าเขาไม่ได้แกล้งผมนะผมผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้แกล้งผมเป็นความปรารถนาดีอย่างแท้จริงเลยแต่ว่าเขามีหนังสือแค่นั้นเอามาให้ผมอ่านในค่ายทหารนะครับอ่ะผมก็ได้เปิดอ่านอยู่บ้างแต่ก็ ไม่อินขอโทษทีผมเป็นเอทีนะครับก็อาจจะพอประมาณค่าเวลากันไปนะครับแล้วก็ได้บทสนทนากันโอเค ผมอยู่ภายใต้การดูแล เขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยไม่ใช่ผมคนแรกที่มาอยู่ เราเขาเรียกสิ่งนี้ว่า เป็นบ้านรับรอง วี ไอ พี ผมได้เป็น วี ไอ พี นะครับแล้ววันหนึ่งครับบทสนทนาผมก็เปิดบทสนทนากับ นายสิบคนหนึ่งซึ่งเป็นหัวหน้าชุด ดูแลความปลอดภัยของ วี ไอ พี ผมอธิบายก่อนนะครับเขาจะมีหัวหน้าชุดอยู่คนหนึ่งเป็นนายสิบแล้วก็จะมีเด็กหนุ่มๆอีกสิบคนครับ ถือปืนกลสั้นทราเวล ผมรู้ขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่รู้จะถามเรื่องอะไรคุยกันหมดแล้วผมถามถึงเรื่องว่าไอ้ปืนนั่นนะมันเรียกว่าปืนอะไรรุ่นไหนผมรู้ว่าทราเวลนั้นเป็นปืนของอิสราเอลนะครับที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ นะครับ ทีนี้ วันหนึ่งผมก็ใจกล้าครับเริ่มเปิดประเด็นสนทนา ผมก็เลยบอกบอกบอกนายสิบคนนี้บอกว่าพี่ ผมพูดตรงๆนะ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ ที่ผมอ่ะผู้ต้องหาอย่างผมอ่ะจะถูกควบคุมตัวไว้ในที่นี้และไม่สามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อสื่อสารกับคนสนิทคนที่ผมไว้วางใจหรือทนายความได้จนว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผมอยู่ที่ไหน หลักการเนี้ยมันผิด เพราะว่าผมควรจะยังไงผมควรผู้ต้องหาควรจะมีสิทธิใช่ไหมครับผมเคยมีประสบการณ์ถูกดำเนินคดีมาหลายคดีอันนี้เป็นต้นทุนงั้นใครโดนคดีมาก่อนคิดในแง่ดีแบบผมครับไปต่อรองได้จะใช้ชุดความรู้นี้ไปต่อรองปรากฏเขาว่าไงครับ เขาบอกว่า คุณสมบัติ คุณไม่ใช่ผู้ต้องหา คุณเป็นเชลย ไอ้สิ
I see.
ปิ๊งแวบ ปิ๊งแวบเลยคือคือผมรับรู้สถานะที่แท้จริงแล้วคือผมไม่เข้าใจตอนที่ผมอยู่หลายวันที่ผมอยู่ในในค่ายทหารนั้นนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถูกปฏิบัติแบบนี้แล้วมันอึดอัดใจมากมันอึดอัดมัน มัน คุณเข้าใจเรื่องตรรกะได้ไหมมันมันจะหัวมันจะหมุนวิ่งหมุนไปหมุนมาแล้วผมรู้สึกว่ามันอธิบายไม่ได้มันมันไม่ยุติธรรมแต่พอเขาบอกผมเป็นเชลยเท่านั้นแหละ
Oh, I see.
เคลียร์ นะครับผมก็เลิกเลิกวอลแวร์เลยเลิกวอลแวร์เลยนะครับว่านี่นี่คือสถานะที่แท้จริงของผมโอเค อ๋อผมลืมเล่าฉากหนึ่ง เนื่องจากว่าจะต่อจาก Catch Me If You Can นะครับซึ่งเป็นฉากสำคัญเป็นฉากที่ คือยังไงคุณไม่มีทางลืมภาพนั้น มันเป็นฉากที่ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนจอห์นวิช คือไอตอนที่เขาทุบประตูห้องอ่ะแล้วบอกให้ผมเปิดประตูอ่ะรถดังมากเสียงดังมากเลย นะครับ คือในขณะที่ผมไปพิมพ์ พิมพ์ว่าผมถูกจับแล้วผมยังไม่ได้ใส่เสื้อนะครับผมมีกางเกงแค่ตัวเดียวดังนั้นเนี่ยผมพิมพ์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเสียงมันยังทุบปังตึ้งปังปังอยู่นะผมก็ไปเอาเสื้อมาใส่ แล้วผมก็เปิดประตูออกไปแป๊บ ผมเห็นคนประมาณสิบคนครับยืนซ้อนกันไปฮะแต่ทุกคนเนี่ยถือปืนแล้วก็ส่องมาที่ผม เป็นสิบกระบอกเลยฮะเข้ามาที่ผมคือคือภาพที่คุณเปิดประตูไปแล้วคุณเห็นปืนอ่ะ คุณ คือผมไม่เคยถูกคือผมไม่เคยถูกคนจี้อ่ะที่เอามีดมาจี้มาเดินเดินอยู่แล้วมีคนมาจี้เอาเอาเงินมาเอาโทรศัพท์มาเลยผมผมไม่เคยมีประสบการณ์ ถูกใช้อาวุธอ่ะ ข่มขู่ถูกใช้ผมผมไม่เคยมี แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีประสบการณ์แบบในระดับที่เรียกว่า พรีเมียม นะครับคือเป็นปืนสิบกระบอกแล้ว feel จริงๆ feel เหมือนจอห์นวิชเลยนะครับแต่ว่าเป็นจอห์นวิชที่หงอยเลยนะครับแบบว่าโดนปืนปืนสองขึ้นมาแล้ว ผมโอ้โหนี่ เป็นอาชญากรนะครับตำรวจให้เหตุผลยังไงรู้ไหมครับตำรวจให้เหตุผลบอกว่าที่เขาจะต้องเอากำลังมาแล้วก็ต้องทำอะไรขนาดนั้นเพราะว่า เขาคิดว่าคนระดับบก.รายจุดนั้นเนี่ยหากมีการหลบหนีนั้นเนี่ยจะต้องมีมือปืนหรือคนมีสีเนี่ยคอยคุมคุ้มกันความปลอดภัยครับ นะครับเขาคิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับเอาล่ะ อันนี้ก็เรื่องจอห์นวิกจบไปนะครับ กลับมาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการรัฐประหารนะครับ เป็นเรื่องที่ผมได้มีประสบการณ์ขึ้นศาลทหารนะครับ
เห็นไหมอิติไหมเทเลย
คือผมไม่เคยมีจินตนาการเลยนะครับแม้ว่าจะเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบเขาเรียกว่าหลังผ่านปีห้าสามมาแล้วว่าเดือดว่าอะไรแล้วอะไรนะครับแล้วก็เป็นคดีความมาผมเคยถูกพลเอกสนธิกับพลเอกสะพังฟ้องมานะครับ เคยขึ้นศาลเคยต่อสู้กับทหารเคยอะไร แต่ว่าผมไม่เคยมีจินตนาการเลยว่าผมจะต้องถูกดำเนินคดีในศาลทหาร แต่พอถ้าคุณทบทวนเรื่องคำตอบที่นายสิบคนนั้นตอบว่าคุณเป็นเชลยแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่แฟร์มากๆเพราะอะไรครับขณะที่คุณเข้าไปศาลนั้นเนี่ยมันเป็นศาลทหาร และคนที่ฟ้องคุณนั้นเนี่ยก็เป็นอัยการทหาร และคนที่นั่งบัลลังก์อยู่บนข้างหน้าคุณนั้นเนี่ยทั้งสามคนนั้นเนี่ยเป็นศาลทหารเป็นตุลาการทหารศาลทหาร ตอนขณะที่ผมยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าผมผมจะต่อสู้ยังไง นะครับผมข้ามเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งถ้าผมไม่พูดในวันนี้ผมผมคงไม่ได้ทำไม่ได้ เพราะลูกชายของเขาเนี่ยอยู่อยู่ในในที่นี้ วันที่ถูกส่งตัวออกจากค่ายทหารและมาที่สโมสรกองทัพบกนั้นเนี่ย นะครับเพื่อมาทำคดีแล้วก็จะส่งส่งเรื่องต่อผมเป็นการส่งให้สู่กระบวนการยุติธรรมนะครับผมโดนคดีแรกนะครับ ขัดขืนคำสั่งคสช.นะครับคดีที่หนึ่ง สองผมโดนคดีพรบคอมพิวเตอร์เนื่องจากไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ต นะครับไปบอกเขาว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพวกรัฐประหารยึดอำนาจทำลายการปกครองล้มล้างการปกครองอันที่สามผมโดนมาตราหนึ่งร้อยสิบหกภัยความมั่นคง นะครับ ตอนที่ผมติดอยู่ในคุก ผมถูกฟ้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ผมสาบานได้เลยว่า ในขณะที่อยู่สู้สู้โดยการแอบอยู่แล้วแล้วสู้นั้นเนี่ย ผมตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าผมทำสิ่งนั้นเนี่ย โดยสำนึกของพลเมือง เพื่อพิทักษ์ รัฐธรรมนูญ ผมคิดว่าผมเป็นพลเมืองดีตอนเด็กๆผมถูกสอนว่าเราเด็กๆต้องต้องเป็นพลเมืองดีใช่ไหมครับ รักษากฎหมายอย่าทำผิดกฎหมายเอาอีหามีคนเอาอาวุธสงครามมายึดอำนาจล้มล้างการปกครองเอาผมพิทักษ์รัฐธรรมนูญผมพิทักษ์กฎหมายผมผิดยังไง ปรากฏว่าพบมันผิดแล้วกันอ่ะก็พาผมจับผมไปอยู่ในค่ายทหารเก้าวันนะครับแล้วก็เอามาส่งตัว คนแรกเลยที่ผมเจอซึ่งไม่ใช่ตำรวจและไม่ใช่ทหารแล้วก็ไม่ไม่ใช่แม่บ้านใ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 นสโมสรตำรวจ ตำรวจคนหนึ่งเดินมาบอกผม บอกคุณสมบัติมีคนอยากพบคุณ ผมนี่งงเลยกูกูมานี่ยังไม่รู้กูมาที่ไหนยังไงนะจะจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับแต่ว่านายตำรวจคนนั้นเดินมาบอกผมว่ามีคนหนึ่งอยากพบตัวคุณ ใครครับ ทนายอานนท์นำพา ผมบอกว่า ไปเอาเข้ามาเลยครับ ไอ้ตำรวจคนนั้นยังล็อบบี้ผมอยู่เลยนะครับบอกว่า คุณสมบัติคุณไม่ควรทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ คุณไม่ต้องให้เขาเข้ามาหรอกนะไอ้นี่มันกระบวนการธรรมดาปกติไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าทางที่ดีก็ไม่ต้องให้เข้ามาแต่ผมยืนยันครับ ยืนยันให้อานนท์นำพาเข้ามาและก็อานนท์นำพาเป็นทนายในคดีความของผมในคดีที่ผมดำถูกดำเนินการในครั้งนั้นทั้งหมด นะครับโอเคครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวช่วงสั้นๆนะครับผมอาจจะเล่า เหตุการณ์ลักษณะนี้เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับความผิดปกติ นะครับในกระบวนการยุติธรรมนะครับผ่านเรื่องราวที่ผมเผชิญอยู่ นะครับแต่ผมแบบจะบอกว่า นี่ไม่ประเทศไทยนั้นไม่ใช่หนังเรื่อง Catch Me If You Can หรือ John Wick ครับ การเมืองไทยเป็นการเมืองที่คล้ายๆกับภาพยนตร์ไทยยอดนิยมเรื่องหนึ่งครับ ที่มีด้วยกันหลายตอน และมันจะมามันสลับกันมาเรื่อยๆนะครับเมื่อโอกาสมาถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องนั้นชื่อว่าบ้านผีปอบครับ นะครับและมันจะมีการยึดอำนาจหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับผมก็หวังว่าเทรนด์เรื่องบ้านผีปอบนั้นจะได้จบไปนะครับและพวกเราจะได้กลับสู่ความเป็นปกติและขอให้ มีการนิรโทษกรรมนักโทษการเมืองทุกคนครับขอบคุณครับ